สวัสดีค่ะ หญิงท้องโตสะดุ้งงูเลื้อยบนตัวลูกชาย ทึ่งสัญชาตญาณความเป็นแม่ ศักดิ์สิทธิ์มาก สัญชาตญาณความเป็นแม่ หญิงท้องโตเลื้อยเห็นงูเลื้อยบนตัวลูกชายที่นอนกลับ ปาฏิหาริย์ตอบสนองไวปลอดภัยทั้งคู่ โลกออนไลน์ได้แชร์คลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกฉากระทึกที่เกิดขึ้นภายในบ้านหลังหนึ่งที่ทำเอาคนดูใจเต้นเป็นจังหวะ ในขณะที่เด็กชายวัยหัดเดินกำลังนอนหลับสบายอยู่ในเปลญวน ผู้เป็นแม่ซึ่งกำลังตั้งครรภ์ลูกอีกคนจู่ๆก็กรีดร้องขึ้นมาด้วยความสยดสยองและรีบอุ้มลูกชายจากเปลทันที ปรากฏว่าคุณแม่สังเกตเห็นงูคลานอยู่บนเปลที่ลูกชายนอนหลับสนิท จึงรีบอุ้มทารกขึ้นมาอย่างรวดเร็วตามสัญชาตญาณ เมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องดังขึ้นสมาชิกในครอบครัวจึงรีบวิ่งเข้ามาช่วยไล่งูออกจากบริเวณนั้นทันที หลังจากควบคุมอารมณ์ได้แล้วก็ช่วยกันตรวจสอบอย่างรอบคอบเพื่อให้แน่ใจว่าเด็กชายไม่ได้รับบาดเจ็บจากงูตัวดังกล่าว เพื่อพิจารณาแล้วว่าปลอดภัยก็พากันถอนหายใจด้วยความโล่งอก และกล่อมให้นอนหลับต่อไปอีกครั้ง เมื่อคลิปบันทึกช่วงเวลาดังกล่าวถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ เหตุการณ์นี้ได้รับความสนใจอย่างรวดเร็ว หลายคนยอมรับว่าดูแล้วก็สะดุ้งตกใจตาม และอดไม่ได้ที่จะรู้สึกประทับใจในปฏิกิริยาตอบสนองอันรวดเร็วของผู้เป็นแม่ รวมทั้งโชคดีที่ครอบครัวที่มีปฏิกิริยาตอบโต้อย่างทันท่วงที จึงสามารถป้องกันสถานการณ์อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ โชคดีจริงๆ หากไม่มีผู้ใหญ่คอยดูแลและช่วยได้ทันเวลา ฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรเร็วเท่ากับการตอบสนองของคนเป็นแม่ เมื่อเธอเห็นลูกตกอยู่ในอันตราย พร้อมบอกว่าเรื่องราวนี้ถือเป็นการยืนยันอีกครั้งถึงความรักอันศักดิ์สิทธิ์ของแม่ และสัญชาตญาณอันแข็งแกร่งในการปกป้องลูกๆ ช่วยให้ครอบครัวหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุอันโชคร้ายที่อาจเกิดขึ้นได้ขอบคุณสนุกค่ะ